ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับจากช่องนกพิราบสีขาวนะครับ วันนี้ก็อยู่ในป่านะครับ ผมจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ที่เราจะหาก็คือเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับคือ เราเช็คดูนะครับว่ามัน แข็งแรงมันทนทานหรือเปล่าถ้า แบบนี้ไม่ได้นะครับ คือ เราต้องหาเส้นเล็กๆที่ว่ามันแข็งแรงมันทนทานด้วยนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้นะครับ นี่ได้นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ไปหากันต่อเลยครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม้นะครับเราต้องหาไม้ที่แข็งแรงที่พอดีนะครับ เราก็มาตัดกันเลยครับ ก็นะครับ เราก็ได้อุปกรณ์มาครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูกันเลยครับว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับสิ่งที่ผมจะใช้นะครับ มีเถาวัลย์นะครับ เส้นเล็กที่แข็งแรง สองเส้นนะครับ กับไม้หนึ่งอัน นะครับ ก็เมื่อข้างต้นนะครับผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าผมจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ คือผมจะทำไม้แขวนเสื้อนะครับผมจะทำไม้แขวนเสื้อเมื่อเราออกป่าออกลาดตระเวนนะครับเมื่อเราลืมของลืมไม้แขวนเสื้อไม่มีเชือกไม่มีอะไรต่างๆนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็นะครับเราก็จะทำการ มัดนะครับโดยใช้เถาวัลย์เส้นที่เราหามาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็คือ ทำการมัดนะครับมัดไปเลยนะครับ มัดให้มันแข็งแรงนะครับเพราะเถาวัลย์เราแข็งแรงอยู่แล้ว นะครับ ก็โอเคนะครับเราก็มัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้ลักษณะนี้ นะครับ มาดูกันเลยครับผมจะทำยังไงต่อไปนะครับ
อืม
ก็โอเคนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาลองเทสกันเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไง เสื้อเกราะนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักประมาณ สี่กิโล นะครับ กับไม้แขวนเสื้อนะครับ อันนี้นะครับ ที่ดูว่าเถาวัลย์มันเล็กนะครับ แต่มาดูกันนะครับ ความแข็งแรงของเถาวัลย์นี้นะครับ
Allah yang tak sama tu.
นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือ ไม้แขวนเสื้อเร่งด่วนนะครับ เหมือนเราออกป่าเรา ไปไหนมาไหนนะครับ คือลืมไม้แขวนเสื้อเหมือนเราไปปิกนิกไปที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ แต่เราลืมไม้แขวนเสื้อหรือลืมเอาเชือกไปนะครับ วิธีนี้ช่วยคุณได้นะครับ คือแบบเร่งด่วนนะครับ คือที่ผมทำนะครับ มันไม่ได้สวยนะครับ คือถ้าทำจริง ๆ คือมันต้องดีกว่านี้นะครับ แต่นี่คือผมจะสาธิตให้ดูโปรเก้าเก้านะครับ ก็คือพอเป็นความรู้เป็นทิศทางนะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เผื่อออกป่าออกตั้งแคมป์ออกไปปิกนิกกับเพื่อนกับแฟนกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือวิธีนี้ช่วยได้นะครับ ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าว่าเป็นความรู้ให้แก่เพื่อนๆพี่ๆได้นะครับ ก็คือไม่ไม่มากก็น้อย นะครับ ก็คือถ้าชอบคลิปก็คือฝากกดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คือครั้งหน้านะครับ ผมจะมี ความรู้อะไรใหม่ ๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ ติดตามชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ